บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อผ้ารวมแบรนด์เด็กโตนะลูกค้าค่ะเป็นงานยุโรปล็อต เอ พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา เจ็ดพันเก้าสิบสี่ บาทนะคะ น้ำหนัก ยี่สิบจุดสอง กิโลคิดเป็นกิโลกิโลละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะจำนวนชิ้นละประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋า หกสิบถึงเจ็ดสิบ ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะหนึ่งร้อยหรือว่าหนึ่งร้อยสองบาทก็ได้
ใช่
นะคะ
ค่ะ เป็นเสื้อผ้ารวมกีฬา เป็นงานกีฬานะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็นรวมๆของเด็ก เน้นเป็นเด็กโตค่ะลูกค้าจ๋าเด็กโตก็คือเด็กวัยรุ่น
ค่ะ อาวัยรุ่น
เด็กหนูว่าเด็กตั้งแต่แบบปสามปสี่ปห้าปหกขึ้นมาเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ จนถึงคำว่าเด็กโตนะมสาม
มหาลัยนะหนูว่า
มหาลัย
ใช่เป็นวัยรุ่นแบบว่าเนี่ย
เอาง่ายๆเอาง่ายๆถ้าเด็กโตคือผู้ใหญ่ใส่ เอส
อ่ะประมาณนั้น
เด็กคือตอนนี้เปรียบไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
เด็กบางท่านเอาจริงนะใหญ่กว่าพี่ก็คือว่า
มี
มีนะ
ใช่ค่ะ
มีนะ
แกปป้าค่ะ
เอาง่ายๆลูกค้าจ๋าคือเด็กบ้านเราคือผู้ใหญ่ไซส์โต
อ่ะ
ก็ใส่ได้เอาแล้วแต่อยากใส่เอาแล้วแต่อยากใส่ค่ะลูกค้าจ๋าง่ายเป็นเด็กโตนะนะคะผู้ใหญ่อยากใส่ก็แล้วแต่สะดวกอยากใส่นะคะ
ใช่ค่ะ ไนกี้ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าตัวนี้คือรวมมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อเป็นกางเกงเป็นแจ็คเก็ตอุ้ยเสื้อบอล
ค่ะ
เป็นเสื้อบอลก็มีค่ะอ้าว
เป็นเสื้อบอลคู่กางเกงได้ไหม
ได้
อ่ะอาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะคู่กันอ่ะในหนึ่งถุงมีอะไรบ้างคะ
หนูเป็นวอร์ม มีหมดค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อกางเกงเป็นเสื้อยืดเสื้อไดฟิเสื้อกีฬานะคะลูกค้าจ๋าเป็นแจ็คเก็ตบูนวมแจ็คเก็ตวอร์มแจ็คเก็ตพัดลมเรียกง่ายๆว่ารวมทุกอย่างรวมทุกอย่างใช่ค่ะแต่เน้นเป็นของเด็กโตนะคะ
หมดเลย หมดเลย ใช่ค่ะอาดิดาสอาดิดา
ปาด
สอาดิดาสมือหนึ่งนะ
ปะโถมือหนึ่งก็มา
ยังเล่าประวัติไม่จบนะคะบอกได้เอาตะกอนยามาเนี่ยตะกอนยามาจักหน่อยนะอ่าลูกค้าจ๋าเล่าประวัติมาเลยค่ะน้ำค่ะเล่าประวัติมาเลยประวัติการศึกษาเขาตั้งแต่มปมหนึ่งถึงมสองมือหนึ่งเหรอลูกค้าจ๋ามือหนึ่งตะกล้องดูดูคนไลฟ์ด้วยค่ะตะกล้องค่ะอ่ะมือหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋ามือหนึ่งน้ำดูค่ะ
อ่ะ ค่ะ ไปแล้ว ใช่ค่ะ
เรื่องไซส์คือของไม่ระบุนะเด็กโตก็จริงแต่ว่าไซส์ผู้ใหญ่ใส่ได้เราขอตีเป็นภาพรวมๆเป็นเด็กโตไว้ก่อนนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะผู้ใหญ่บางคนใส่ได้อุ้ยลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นคล้ายๆกับเสื้อบอลสวยสวยเลยเป็นของ Adidas นะคะสวยๆนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะเสื้อยงเสื้อยืดก็มีเป็นแนวกีฬาแล้วก็เป็นแบรนด์ทุกตัวลูกค้าจ๋าไม่ต้องไปลุ้นนะว่าถุงนี้เป็นแบรนด์อะไรบ้างไม่แบรนด์อะไรบ้างเป็นง่ายๆค่ะน้ำค่ะแบรนด์ทุกตัว
อ่ะมี มีค่ะ Adidas ค่ะ ใช่ค่ะ
แบรนด์ทุกตัวยี่ห้อทุกตัวค่ะลูกค้าจ๋าแท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีป้าแท้แท้ไหม
อ่ะ ไนกี้
ไม่แท้ไหม
ไม่ได้การันตีค่ะ
ไม่ได้การันตีนะลูกค้าจ๋าแต่ว่านำเข้าจากงานยุโรปโดยตรงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยค่ะขายของเด็กอยู่แล้วไปค้าไปเสริมได้ค่ะลูกค้าจ๋าหรือขายของผู้ใหญ่อยู่แล้วยังมีของเด็กไปเสริมก็ได้ลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นตัวนี้งานอ่าเป็นแบรนด์นะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องเสียเวลามานั่งคัดเลยค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์กี่ตัวไม่แบรนด์กี่ตัวตัวนี้เป็นแบรนด์ทุกตัวแต่อย่างที่แจ้ง
ใช่ค่ะ
ไม่การันตีเรื่องงานแท้งานก๊อปนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจะเอาง่ายๆคือไม่ต้องลุ้นเลยก็ว่าได้
อ่ะอาดิดาสค่ะ ใช่ค่ะ
อะอย่ารอช้าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้านะคะถุงนี้ในราคา เจ็ดพันเก้าสิบสี่ บาทน้ำค่ะป้า
ค่ะอาดิดาสค่ะ
น้ำว่ายน้ำว่ายน้ำไหม
อุ๊ยอุ๊ยน่ารักอ่ะ น่าเอ้ยใช่ใช่ว่ายน้ำได้
น้องน้องจะว่ายน้ำนะคะเป็นสไตล์ว่ายน้ำก็มีมาแต่เท่าที่เราเจอ
นะคะ เอาแจ็คเก็ตวอร์มสวยอ่ะ
ก็เป็นเสื้อวอร์มเนาะแล้วพี่เจอไปเป็นมือหนึ่งอันนี้มือหนึ่งไหม
ใช่ค่ะ อ่ะมีมือหนึ่ง ไม่มือหนึ่งแต่ว่าสวย
ไม่มือหนึ่งแต่ว่าบอกได้คำเดียวเฟียวมากค่ะอากาศเย็นๆค่ะลูกค้าจ๋าสามารถนำไปขายได้เลยอย่าขายไม่เหมือนคนอื่นเนาะ
ค่ะ ป๊าด พี่เอาค่ะ
ไม่ต้องซ้ำแบบเนาะ
หนูขอแพนสองตัวนี้
ไม่ต้องจำเจเนาะขายได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะป๊า
อันนี้สโมสรอะไรคะน้ำค่ะ
ด อันไม่แน่ใจเหมือนกันแมนยูไหมหรือว่าอะไรสักอย่างลูกค้าจ๋าหนูก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
ลูกค้าขาย
เขียนว่าเนมา เนมาเขาคือคนดังอยู่นะ
สวยอ่ะ
แต่ว่า <laughs> ทีมอะไรหนูไม่รู้จัก
สวยอะนะเป็นของไนกี้
ใช่ค่ะสวยเลย อ่า
เป็นของไนกี้ ไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋าในหนึ่งถุงพี่เจอไนกี้พี่เจออาดิดาส
ปาด
มีอะไรอีกคะ
เยอะค่ะพี่แอลค่ะเน้นเป็นแบรนด์กีฬาหลักๆก็จะเป็นไนกี้อาดิดาสหลักๆเลยนะคะลูกค้าจ๋าจะมีเป็นแก๊ปป้าพูม่าปนมาบ้างแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนอันเดอร์นะคะลูกค้าจ๋า
เยอะนะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแต่กระสอบนะคะอาดิดาสค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นแบบว่าเอาง่ายๆเรียกว่าแนวกีฬานะ
อันนี้กีฬา
เป็นแนวกีฬาเด็กโตนะคะผู้ใหญ่ไซส์
ใช่ค่ะ
S
อุ้ยแต่ดีอ่ะ
นะลูกค้าค่ะเด็กเด็กเอาเอาง่ายๆถ้าภาษาบ้านเราเด็กคอกระเทิน
จะเอา
โอ้เด็กคอกระเทินนะจะเป็นวัยรุ่นก็ไม่ใช่
ใช่ค่ะ อยู่ในช่วงกำลังเปลี่ยนวัยอยู่ในช่วงกำลังเปลี่ยนวัยจะเป็นผู้ใหญ่
เอ อ เหนื่อยช่วยกันหน่อยเออยังไงก็ได้
ไนกี้ค่ะ
ถ้าแต่ถ้าว่าเสื้อไซส์นี้เหมาะนะนะ
เหมาะมาก
คือแบบว่าไม่เหมือนใครเวลาเราขายเนาะใส่ประมาณวัยรุ่นค่ะวัยรุ่นนิดนึงวัยรุ่นวัยรุ่นถ้าโตกว่านี้เลือกเองได้แล้วนะ
อ่า ป๊า ด ลาคอสใช่ค่ะ
อันนี้พ่อแม่ยังซื้อไปฝากได้
ใช่ค่ะ
ยิ่งเป็นแบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋าไลฟ์สด YouTube TikTok ลาซาดงซาด้าได้หมดลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าอย่ารอช้าป้า
อะไรหมด ไนกี้ค่ะ
ดูค่ะนะ
ป๊าด
จะถามว่าผู้ใหญ่ไหมก็ได้เด้
ผู้ใหญ่ไซส์ S
ก็ได้นะ
ได้
ก็ได้เด้
อาดิดาสค่ะ
ก็ได้เลยนะในหนึ่งถุงได้ทั้งเด็กหญิงและเด็กชายค่ะลูกค้าค่ะคะคะมาเลยนะคะป้า
อันนี้ก็น่าจะเป็นทีมฟุตบอลเหมือนกันไหม
พื้นอันเนี้ย ดูค่ะ
นะคะโอ้สวย
โน่ดูค่ะ
หนูรู้สึกว่าฟุตบอลจะมาเยอะนะของเด็กนะคะลูกค้าจ๋ามีทั้ง
เอาก็สวยแท้
มีทั้งฟุตบอลมีทั้งเบสบอลมีทั้งบาสบอลค่ะลูกค้าจ๋า
ดูค่ะ อะขอเลี้ยงกลัว
สวย
สามตัวได้ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะอันนี้สวย อุ้ยพี่เอ๋อันนี้มือแปด
สามสี่ตัว สามสี่ตัวกันไปเลยใช่หรอไม่ใช่คนละอัน
บ้านเดียวกัน ใช่ค่ะ ใช่
น้ำดูดีๆอ๋อดีดูดีๆอ๋อ
<laughs> ลูกค้าจ๋าหนูว่าคุ้มมาเอาไปถุงนี้มีทุกเบอร์เลยอ่ะ
เอาดิ เออจริงค่ะ
มีทุกเบอร์เลย
เอาไปเปิดทีมฟุตบอลได้เลย
อ่ะได้เลยอ่ะไนกี้ค่ะ
ถ้าเป็นครูได้ปะ
ได้ค่ะ
ครูซื้อเองได้ปะ
อ่าได้ค่ะ
เป็นครูเป็นผอโอ้ขอโทษถ้าถ้าไปถ้าเยอะไปลูกค้าจ๋าถ้าเป็นครูได้ปะ
<laughs> ได้
ผอเออเออขอโทษขอโทษเยอะ
เดี๋ยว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 อาพูม่าค่ะ
ถ้าเป็นครูเป็นผอซื้อไปบริ ริจาคได้ปะ
ได้เหมือนกัน
เอาถ้าเป็นพวกกลุ่มราชการต่างๆ ที่จะซื้อไปบริจาคให้นักเรียนนักศึกษาได้ปะ
อ่ะได้
นักเรียนนักเรียนอะนักเรียนประมาณป
ได้ค่ะ
สี่ ป ห้า ป หกอะกำลังโตอะชอบเตะฟุตบอล
ได้เหมือนกัน ใช่ค่ะ
อะไรเป็นผู้ปกครองหมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่ซื้อไปให้ลูกได้ปะ
ได้ค่ะ
เออลูกค้าจ๋าได้เหมือนกันนะ ได้เหมือนกันลูกค้าจ๋าเออน้ำไอเดียดีนะ
ได้หมดนะคะ
ไม่จำเป็นต้องซื้อไปขายอย่างเดียวนะลูกค้าจ๋าซื้อไปแจกนักเรียน
ใช่ค่ะ
หรือแม้แต่กีฬาสีค่ะน้ำค่ะทั่วๆไปเนาะเราอยากใส่เป็นใส่เท่ๆอ่ะใส่เท่ๆแล้วแล้วก็อะไรนะ
ได้หมด อาดิดาสค่ะ
แล้วได้แบรนด์ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วในในต้นทุนที่อาจคุ้มด้วยต้นทุนต่อชิ้นประมาณร้อยสองบาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะ ป้าอันนี้อันนี้มือโกแน่เลย
ยังไงคะ
นี่มือโกแน่เลยอาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋า
มือโกเลยเหรอคะนะ
มือโกแน่เลย หรือว่าจะเป็นไอ้นี่ อะไรนะไลแมน
โอ้ย
สวยค่ะลูกค้าจ๋าสวยเลย
ไนกี้ค่ะ ใช่ค่ะ ในหนึ่งถุงลูกค้าจ๋าแบรนด์ทุกตัวบางตัวไม่ได้หยิบมาให้ดูแต่ว่าเป็นแบรนด์แต่บางตัวอาจจะสงสัยคันเนาะ
อาดิดาสค่ะ
น่าจะคันแหละด้วย
ตัดป้าย
ตัดป้ายออกที่คอ
ใช่ค่ะ
น่าจะคันแหละด้วยค่ะลูกค้าจะโดนมาบ้างนะคะ แล้วแต่ว่ากระสอบมันจะเยอะจะน้อยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ไนกี้ค่ะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆผ้าสเวตเตอร์นะคะลูกค้าจ๋าเป็นแบบสวมหัวเนาะ
แต่ว่าถุงนี้เป็นเสื้อบอลได้หลายเด้ลูกค้าจ้ะ
ใช่ค่ะถุงเสื้อบอลเยอะ
ถุงนี้มาอีกแล้วอ่ะไม่รู้สโมสรอะไรอ่ะลูกค้าจ้ะ
เป็นเสื้อบอล เป็นเสื้อบาส เป็นเสื้อเบสนะคะลูกค้าจ๋าประมาณนี้
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะสโมสรเยอะเลย
ไนกี้ค่ะ
แต่ว่าชอบนะพี่ว่าได้ทั้งวอร์มได้ทั้งแนวกีฬา
ใช่ค่ะ
ได้ทั้งเสื้อยืด
ได้หมด
ได้ทั้งกางเกงกางเกงคือเป็นท่อนล่างมีทั้งโอ้ยแนวกีฬาลูกค้าจ๋าแนวกีฬา
อุ้ยสเวตเตอร์ เป็นของแชมเปี้ยน
รวมๆมาหมดนะคะอาซิเวเตอร์เหมือนกันอันนั้นเป็นหมวกอันนี้ไม่เป็นหมวกอากาศเย็นๆได้เหมือนกัน
สวยเนาะ ใช่ค่ะ ได้เหมือนกัน
โอ้คุ้มจริงนะคะ
มาอีกแล้วค่ะเสื้อแบรดเสื้อบาสเสื้อบาสน่าจะเสื้อบาสนะคะลูกค้าจ๋า
อีกรอบ
เสื้อบาส
คนจังหวัดใดเจ้า
จะไปเบสจะไปบาสนะ
คนจังหวัดใด
ก็เลยควบกันเลยนะคะเป็นคนสแกลอะอ่ะสวยๆค่ะลูกค้าจากกางเกงกางเกงมีมาหมดค่ะอาดิดาสค่ะ
คนจังหวัดใดนี่
หนูชอบตรงเป็นงานแบรนด์อะไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งคัดเลยลูกค้าจ๋าไม่ต้องเสียเวลานั่งคัดนะคะ
จริงค่ะ แต่ว่าลูกค้าจ๋าเหมือนที่แจ้งนะ แต่ว่าถามว่าแท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีเนาะแต่ว่าสไตล์แบบนี้ที่เราเจอน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นรีบอกนะ
ใช่ค่ะอ่ะ
อุ้ยตากล้องค่ะแม่เจิดไปเลยแม่ตากล้อง
บา ส
ตากล้องตากล้องช้าๆเดี๋ยวภาพไม่ชัดนะตากล้องค่ะไม่ไม่ต้องรีบเนาะอ่ะเดี๋ยวภาพไม่ชัด
วอร์ม วอร์ม วอร์มสวย
อ่า
วอร์มสวยมาก
อุ้ยใช่ใช่ไหมคะที่เป็นมือสอง
อะไรคะ
ใช่ใช่ไหมคะ
ปาด
ใช่ใช่ไหมที่เป็นมือสองป้าดใหม่มากไอ้สโมสรอะไรอะน้ำค่ะ
อะไรคะหนูไม่รู้จักจริงๆพี่แอล
เราคู่กันเราไม่ได้อะไรเลย
หนูไม่รู้จักจริงๆเรื่องบอลนี้ต้องขออภัยเลยค่ะลูกค้าจ๋า
เราคู่กันเราไม่ได้อะไรเลยจริงๆจริงๆค่ะ เราต้องไปหัดมีลูกชายกันซะแล้ว
อันนี้อะไรนะ ลักบี้เหรอ ใช่ไหมคะ
เอ่อประมาณค่ะ ใช่ค่ะรับบีค่ะ
น่าจะเป็นลักบี้นะคะ
เราต้องไปหัดมีลูกชายสักสี่ห้าโหลซะแล้วค่ะน้ำค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊ยอันนี้กางเกงมาน่าจะมีเสื้อเขาอยู่นะคะลูกค้าจ๋าน่าจะอยู่ในด้วยกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแล้วแต่นะคะบางถุงอาจจะเป็นเสื้อกางเกงปนมาด้วยกันก็ได้นะคะมาเป็นเซ็ตก็มีนะคะลูกค้าจ๋าแล้วแต่นะคะอ่ะไนกี้ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าสวยอะนะไม่อยากไป
อันนี้เป็นของอะไรอ่ะ อันนี้เชลซีปะ
เอาคงแต่ว่า
เชลซีไหม
แต่ว่าไม่อยากบอกว่าสโมสรมาเยอะนะ
มาเยอะค่ะมาเยอะ
ตีกันอุยปุยแท้เลย
แต่ว่า อ่ามีทั้งสโมสรแล้วก็เสื้อเลยนะรักบี้นะคะเสื้อเบสบอลเสื้อบัสบอลนะคะลูกค้าจะมีปนๆมาในนี้เลยนะคะ
ค่ะ พี่ว่าสโมสรเยอะนะ อุยปุยแน่นอน
ใช่ค่ะ
เยอะแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋า
<laughs> อ่ะสวยๆค่ะ
สวยอ่ะ
บาร์เบอร์บาร์เบอร์บาร์เบอร์
บางตัวไม่ได้ให้ดูแบรนด์นะ แต่ว่ายังคงเป็นแบรนด์ทุกตัวลูกค้าจ๋าเป็นถุงที่วิเศษ
ใช่ค่ะ
เป็นถุงที่อื่นไม่มีแน่นอน เป็นถุงที่มีที่บัคแน่นอน เป็นถุงที่มีที่บริษัทบัคที่นี่ที่เดียวนะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเกงค่ะ
ยิ่งเป็นแบรนด์ล้วนนะคะนะคะ แต่ว่าลูกค้าค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เอามาคัดแยกใหม่นะ
ใช่ค่ะ
แล้วซื้อมาแบบไหนขายแบบนั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าให้คิดเป็นกิโลนะ โลละสามร้อยห้าสิบบาท ต้นทุนร้อยสองบาท
ใช่ค่ะ ถูกสุดคุ้มมาก
เอากลมๆได้ปะ
สุดคุ้มมากหนึ่งร้อยบาทก็ได้นะ
เอากลมๆได้ปะหนึ่งร้อยบาท
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าป้าหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
อุ้ยน่ารักอ่ะ
นะคะ
อ่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าทวนรายงานค่ะหมวดนี้เป็นเสื้ออ่ารวมอ่ารวมอ่าเด็กโตนะคะ เป็นแบรนด์ล้วนนะคะ เป็นงานยุโรปนะคะล็อต เอ พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เจ็ดพันเก้าสิบสี่ บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก ยี่สิบจุดสองเจ็ด กิโล คิดเป็นกิโลกิโลละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตัวตกต้นทุนต่อตัว หนึ่งร้อยสอง บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook ทางเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้าไปดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะขอติดตามในช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ